ผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง KFD นะผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาล่าบอสกันนะครับผม บอสตัวแรกนะครับผมบอสกบนะครับผมตัวนี้มี skill ที่ต้องระวังนะครับผมคือ skill พิษของมันนะครับผม ถ้าติดพิษนะครับผมให้เราถ้าเป็นแอดนะครับให้เรากด skill แก้พิษได้เลยนะครับผมจะได้ทั้งปาร์ตี้นะครับผมตรงนี้ แต่ถ้าเราเป็นสายอาชีพอื่นนะครับผม ให้เราใช้พานาเซลนะครับผมในการแก้พิษนะครับผมเพราะว่าพิษของกบนี้แรงมากครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องแก้พิษนะครับผม เราก็ตีไปเรื่อยๆครับผมมันไม่มีอะไรครับผมนอกจาก skill พิษของมันนะครับผมซึ่งมันแรงมากครับผม โอเคครับผมแล้วผมก็ให้เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่ากบมันไม่มีอะไรมากครับผมก็คือแค่เราแก้พิษ ถ้าเราติดพิษเราต้องแก้พิษนะครับผมก็มีแค่นั้นเลยครับผม ก็ให้เราตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เราคอยแก้พิษไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเราติดพิษเราก็กด skill นะครับผมแก้พิษได้ครับผมสำหรับแอดนะครับผมสำหรับอาชีพอื่นนะครับผมให้ใช้ พานาเซลนะครับผมในการแก้พิษนะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับผม ตายแล้วครับผมมาดูมีอะไร drop บ้างอ๋อไม่มีของ drop นะครับผม ส่วนบอสเสือเนี่ยครับผมเราต้องระวัง skill ระเบิดของมันให้ดีนะครับผม สำหรับสายประชิดนะครับผมเราต้องเดินออกมาให้ไกลๆนะครับผมไม่งั้นเราจะโดนระเบิดตายนะครับผม ส่วน skill ไปด้านหน้านี้เราไม่ต้องกลัวครับผมส่วนมากสายประชิดผม ให้พยายามยืนอยู่ด้านหลังบอสเสือนะครับผม เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับผม ระวังแค่ skill ระเบิดตัวนะครับผม แค่นั้นเลยครับผมบอสเสือ skill เราพยายามอย่าอยู่ด้านหน้านะครับผมเพราะว่าส่วนมากบอสเสือมันจะปล่อย skill ไปด้านหน้าครับผม skill เรียกลูกน้องมันก็ไม่มีอะไรครับผมเนี่ยครับผม skill ระเบิดพลังนะครับผมตัวนี้เราต้องถอยออกมาให้ไกลๆนะครับผมไม่งั้นเราจะโดนระเบิดตายนะครับผม ก็บอสเสือก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม ครับผมเราก็มาถึงบอสผึ้งของเราแล้วผมตัวนี้นะครับผม ส่วนบอสผึ้งนะครับผมเราก็แค่ระวัง skill ที่มันใช้รอบตัวมันนะครับผม skill แทง เหล็กแหลมนะครับผมทิ่มแทงรอบตัวมันนะครับผม นะครับเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ skill เนี้ยครับผมเราพยายามใส่ไปคิดนะครับผมให้เดินออกมาอยู่ห่างๆครับผมเพราะว่ามันจะแทงเหล็กแหลมครับผมทิ่มแทงรอบตัวมันนะครับผมถ้าเราโดนนี่ตายได้เลยนะครับผม บอสพึ่งก็มีแค่เท่านี้นะครับผม ครับผมเราก็มาถึงบอส ตัวนี้บอสโพนี่นะครับผม บอสตัวนี้นะผมเราต้องระวัง skill พิษของมันให้มากๆครับผมเพราะว่า skill พิษของมันแรงมากนะครับผม เนี่ยครับผมมันพ่นพิษขึ้นฟ้านะครับผมเราระวังนะครับผมไม่งั้นถ้าเราโดนนี่เราตายได้เลยนะครับผมเพราะว่าพิษของมันแรงมากครับผม เลือด 50,000 60,000 นี่ไม่อยู่นะครับผมตายได้เลยนะครับผม ถ้าเรามีตี้เรามี พีทอยู่นะครับผมเดี๋ยวพีทก็จะชุบเรานะครับผม skill พ่นทรายนะครับผมตัวนี้ ให้เราเดินหลบนะครับผม skill นี้หลบง่ายๆครับผมพยายามตีอยู่ด้านข้างมันครับผมหรือว่าอยู่ด้านหลัง เรา skill ที่เราต้องระวังครับผมคือ skill พิษของมันแค่ skill เดียวเท่านั้นครับผมที่มันแบบ สุ่มนะครับผม เราไม่รู้ทิศทางของมันนะครับ เราอย่าเดินไปเหยียบพิษนะครับผม เพราะว่าพิษของมันแรงมากครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผม เนี่ยครับ skill พ่นทรายนะครับผม ถ้าเราไม่ได้อยู่ในรัศมีเราก็ตีถ้าเราอยู่ในรัศมีเราก็เดินหลบนะครับผม ง่ายๆครับผม เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มีตี้นะผมแนะนำนะครับผมว่า ให้เพื่อนๆเข้าไปทำ damage กับบอสก่อนนะครับผมแล้วก็ เดินออกมาอยู่ห่างๆครับผม แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ quest พวก ฆ่าบอส MVP แล้วนะครับผม แต่ถ้าเรามีตี้อย่างเงี้ยครับผมมีพีทเราก็ตีได้เลยครับผม เราก็แค่ระวัง skill ของมันแค่นั้นเองครับผม เราก็เดินหลบนะครับผม skill พุ่งไม่มีอะไรนะครับผมเพราะว่า มันจะพุ่งไปหาคนที่ damage ที่แรงที่สุดนะครับผม ซึ่งเราไม่ได้ damage สูงขนาดนั้นนะครับผม เนี่ยครับ skill พ่นพิษขึ้นฟ้าครับผมเราต้องเดินหลบนะครับ อย่าเดินไปเหยียบพิษนะครับผมเพราะว่าพิษมันแรงมากครับผม เราก็ตีไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับ skill พ่นทรายเราก็เดินหลบครับผมเราก็เดินหลบอีกนะครับผม บอสโพนี่ก็มีประมาณแค่นี้ครับผมเราก็ตีไปเรื่อยๆครับผม ระวังแค่ skill พ่นพิษขึ้นฟ้าครับผม skill นั้นแรงมากครับผมเพราะมันจะสุ่มเราจะไม่เห็นนะครับว่ามันตกตรงไหนบ้างครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ ผมก็โดนพิษอีกแล้วครับผม โดนพิษนี่ไม่รอดครับผมแก้ไม่ได้นะครับผม ยังไงก็ตายครับผมตัวนี้ พิษเราก็ตายนะครับตอนนี้ ถ้าเราตาย ถ้าเราอยากได้ quest นะครับผมว่ากำจัด MVP นะครับผมเราไม่ต้องกดเกิดนะครับผมเราปล่อยตายตรงนี้ได้เลย ยังไงมันก็นับให้นะครับผม ครับพิษเราฟื้นขึ้นมาเราก็มาตีต่อครับผมชุบขึ้นมาแล้ว พ่นพิษอีกแล้วครับผม วิ่งหลบเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตายไปแล้วนะครับผมก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับ การล่าบอสทั้ง4ตัวครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม